เรื่องต่อมาครับ เป็นเรื่องที่มีข้อมูลจาก ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เขาให้ข้อมูลมาที่ สมาชิกพรรคเพื่อไทยรวมถึงฝ่ายกฎหมาย ว่าให้ตรวจสอบการกระทำในลักษณะที่ มีการดำเนินการ เกี่ยวกับ การซื้อที่ดิน ใน จังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อ ยี่สิบเก้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างที่มีการชัตดาวน์กรุงเทพของนายสุเทพกับพวก รวมถึงมีการชัตดาวน์ที่นครศรีธรรมราช แล้วก็ปรากฏว่ามีการโอนที่ดิน ในเนื้อที่ ห้าสิบสอง ไร่ อยู่ติดถนนใหญ่ใกล้กับ นักการเมืองคนดัง ของพรรคประชาธิปัตย์ และที่สำคัญที่ดินแปลงนี้มีมูลค่าเกือบ สองร้อยห้าสิบ ล้าน คนจึงให้ตรวจสอบว่าเรื่องนี้เป็นอย่างไร แล้วก็ส่งรายละเอียดมาให้ ผมต้องถามนายสุเทพเทือกสุบรรณนะครับ เรื่องนี้ ว่านายสุเทพเองขณะนี้ ชุมนุมมาร่วมสามเดือนกว่า แล้ววันนี้นายสุเทพก็บอกว่าจะเป็นโรบินฮูด ไปเรี่ยไรโดยเดินทางไปที่สีลมสาทรเจริญกรุง ขอบริจาคเงินสิบล้านเพื่อจะช่วยชาวนา ซึ่งผมมองว่าการออกมาช่วยชาวนาของนายสุเทพก็มีนัยยะทางการเมือง เอาความเดือดร้อนของชาวนาเป็นประโยชน์ทางการเมืองในการเคลื่อนไหวที่จะล้มรัฐบาล ทั้งที่นายสุเทพเองเนี่ยก็ขัดขวาง ทั้งการเลือกตั้ง ไม่ให้มีรัฐบาลใหม่ ไม่มีสภาชุดใหม่มาแก้ปัญหาให้ชาวนา รวมถึง การที่นายสุเทพกับพวกเนี่ยก็ไปกดดันธนาคารธกสก็ดีเราก็เห็นแล้ว ธนาคารของรัฐ ธนาคารเอกชนว่าใครให้เงินกู้เนี่ยก็จะไปปิดล้อม อันนี้ เหมือนสุภาษิตนะครับ ของไทยที่บอกว่า ปากปราศัยน้ำใจเชือดคอ บอกว่าจะช่วยชาวนา แต่สุดท้าย ก็ไม่ได้ช่วยจริงแหละครับ แต่อ้างเรื่องการบริจาค ผมก็แปลกใจว่าคุณสุเทพเนี่ย ถูกกรมสอบสวนคดีพิเศษ และสรสเนี่ย นะครับ ให้หยุดธุรกรรมทางการเงิน คืออายัด แต่ก็แปลกเหมือนกันครับ คนก็ลือว่ามีแกนนำของกปสเนี่ยไปซื้อที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ขณะที่ปิดสำนักงานที่ดินจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ แต่มีปรากฏว่านายแทนเทือกสุบรรณเนี่ย กับพวกรวมสี่คนไปซื้อที่ดินได้ ทั้งที่ คุณสุเทพกับพวกนะครับโดน อายัดบัญชีทำธุรกรรมอยู่ผมก็แปลกใจ ก็เลยถามว่าการหลักฐานการซื้อที่ดินเนี่ย บัตรประชาชนเอ่ยที่เขาลงไว้ นะครับโฉนดที่ดิน หลักฐานเงินเกือบ ตัวเลขสองร้อยแปดสิบล้านเนี่ย ถามคุณสุเทพว่าจริงหรือไม่ ถามคุณแทนเทือกสุบรรณ กับพวกว่าจริงหรือเปล่าไปซื้อที่ดินช่วยชี้แจงต่อสาธารณชนหน่อย เพราะคนเขา บอกว่าการชุมนุมร่วม สามเดือนกว่ามีผู้สนับสนุนน่าจะเกือบ สองพัน ล้าน เงินเหล่านี้หล่นหายไปไหน พี่น้องชาวปากใต้บ้านผมเนี่ย วันนี้เขาส่งภาพ ส่งรายละเอียดให้จากนครศรีธรรมราชให้ตรวจสอบหน่อย แล้วเขาบอกว่าภาคใต้เนี่ยบริจาคมาเยอะ รวมทั้งกลุ่มผู้สนับสนุนนายทุนทั้งในกรุงเทพ ซึ่งวันนี้ ดี เอส ไอ ก็บอกแล้วมีท่อน้ำเลี้ยงอยู่หนึ่งร้อยสามสิบหกราย อันนี้มันหล่นหายไปไหนครับ เพราะว่าบ้านผมเนี่ย ภาคใต้มาสิบจังหวัดนะครับ ยกเว้นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และสตูลไม่ค่อยได้มา สิบจังหวัดประกอบด้วย ตั้งแต่ภูเก็ตพังงากระบี่ระนองสุราษฎร์ชุมพรนครศรีธรรมราชจังหวัดตรังจังหวัดสงขลา เขาบริจาคกันมาเยอะเวลากลับจริงนะครับ คนภาคใต้บ้านผมกลับรถไฟฟรีครับในย่านนี้มีรถไฟ ส่วนที่เหลือเนี่ย มาเองกลับเองครับเพราะตอนแรกก็บอกว่า มาแล้วจะบริการรับส่งถึงเวลาแล้วไม่บอกมาสามวันนะครับ ไม่มีการส่งกลับก็ต้องอยู่ต่อสุดท้ายต้องขอยืมเงินญาติพี่น้องแถวหน้ารามคำแหงแถวฝั่งธนบ้างแถว ฝั่งกรุงเทพบ้างบางเขนบ้าง นะครับแถวฝั่งนนทบุรีบ้างเพื่อจะขอค่ารถกลับอันนี้ต้องถามว่าจริงหรือไม่แต่แปลกครับวันนี้ถูกอายัดทรัพย์สิน ของคุณสุเทพกับแกนนำแต่มีคนไปซื้อที่ ในวันที่มีการชัตดาวน์ ยี่สิบเก้า มกราคม ห้าเจ็ด ปิดสำนักงานที่ดินแต่ยังไปโอนได้ ผมก็ถามว่าจริงหรือเปล่า แล้วถามว่าเงินที่มีการชุมนุมสอง เกือบสามเดือนกว่าถึงขณะนี้เนี่ยมีการบริจาคทุกวันเป็นกระสอบกระสอบครับ ผมอยากให้ ภาคเอกชนรวมทั้งกลุ่มทุนที่เป็นท่อน้ำเลี้ยง รวมถึงประชาชนที่ไปร่วมบริจาคลักษณะอย่างนี้นะครับ ต้องตรวจสอบกับแกนนำนะครับ ว่าเงินบริจาคเหล่านี้มีการทำบัญชีและตกหล่นไปตรงไหน เพราะวันนี้ที่คำว่าสู้แล้วรวยเนี่ย มันถูกนินทาครับ จากกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยกันจากประชาชนเขาตั้งคำถามแต่เขาก็ไม่กล้าถามคุณสุเทพเขาจึงฝากผมมานี่จากนครศรีธรรมราชเลยนะครับ และจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีว่า เอ๊ะสู้แล้วรวยเป็นยังไงเขาบอกงานนี้ดีกว่าตอนเป็นรัฐบาลซะอีก จริงหรือไม่คุณสุเทพตอบหน่อย ว่าเงินเหล่านี้มาจากไหนซึ่งเรื่องนี้นะครับ ผมจะส่ง เรื่องไปให้กรมสอบสวนคดีพิเศษตรวจสอบต่อใน วันจันทร์นี้ที่จะถึงนี้ครับ วันจันทร์นี้เพราะว่าเสาร์อาทิตย์หยุดวันจันทร์ที่สิบผมจะส่งเรื่องนี้ว่ามีการดำเนินการธุรกรรมทางการเงินหรือไม่และเส้นทางการเงินเป็นอย่างไรแล้วก็จะให้ตัวให้ปปงตรวจสอบเพราะถ้าเกิดเป็นการซื้อขายโดยที่มีคุณแทนเทือกสุบรรณเพราะนามสกุลเทือกสุบรรณ จะอาจจะโยงไปถึงคุณสุเทพหรือไม่ต้องตรวจสอบครับเราก็ให้ความเป็นธรรม แต่ตั้งคำถาม เพราะวันนี้กลุ่มผู้ชุมนุมแม้แต่ ผู้สนับสนุนเริ่มตั้งคำถามแล้วว่า สุดท้ายเงินที่บริจาคกันเยอะๆนะครับทั้งที่บริจาคกันใส่ในถุงต่างๆกับ ที่บริจาคโดยไม่ประสงค์จะออกนามสุดท้ายเงินเหล่านี้ไปตกหล่นอยู่ที่ใคร งานนี้เขาบอกว่าซื้อเงินสดด้วยนะครับ ไม่ใช่ลักษณะเหมือน ซื้อโดยผ่านการกู้เงินขอสินเชื่อจากธนาคารแต่อย่างใดเดี๋ยวตรวจสอบครับงานนี้ซึ่งผมขอให้คุณสุเทพได้ชี้แจงเรื่องนี้ ถ้าไม่ชี้แจง เงียบผมถือว่าคุณสุเทพยอมรับ และขอให้คุณแทนเทือกสุบรรณออกมาชี้แจงด้วยว่า เอาเงินมาจากไหนซื้อ เงินได้มายังไง แล้วเสียภาษีกันถูกต้องหรือไม่ คือมันต้องที่ไปที่มาครับงานนี้ผมอยากให้ ดี เอส ไอ และปปงออกมาดู นะครับอย่าปล่อยให้กระแสลักษณะ เดี๋ยวคนจะมองว่าคุณสุเทพสู้แล้วรวยและมันเงียบหายและที่สำคัญนะครับคนที่หลงเชื่อบริจาคไปสุดท้ายนอกจากทำให้บ้านเมืองวุ่นวายกระทบต่อเศรษฐกิจกระทบการท่องเที่ยวกระทบต่อการลงทุนและภาพลักษณ์ประเทศแล้ว แล้วลักษณะการ ดำเนินกิจกรรมทางการเมืองลักษณะที่เป็นอย่างนี้เนี่ย น่าจะไม่ถูกต้องคุณสุเทพต้องอธิบายนะครับ วันนี้อย่ากลบเกลื่อนแล้วก็พูดไปเลียปากไปแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเกมการเมืองนะครับ ไม่ใช่นะครับเป็นเรื่องการตรวจสอบ ผมไม่อยากให้เหมือนเขาแพง ผมก็เป็นคนตรวจสอบครับ ว่าสุดท้ายแล้วเป็นเงินคุณแทนเทือกสุบรรณหรือเป็นเงินคุณสุเทพเทือกสุบรรณใช่หรือไม่ อันนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นเขาแพงสองครับ แต่ที่ดินมันริมถนนนะครับไม่ใช่อยู่บนเขา แต่เรื่องนี้ น่าจะเกี่ยวกับเงินที่มาว่ามายังไง นะครับ เขาพูดกัน นะครับ คือถ้าไม่มีฟันนะไฟก็ไม่มีครับงานนี้ มันมีเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าเป็นหลักฐานเท็จบ้างก็ชี้แจงครับ ผมยังไม่ได้กล่าวหานะ ผมตั้งคำถาม หลังจากนี้ผมจะยื่นให้ ดี เอส ไอ ตรวจสอบทั้งหลักฐานทั้งหมดวันจันทร์เนี่ยกับปปงครับ และคงจะต้องตามต่อไปนะครับ ถ้าได้มาโดยไม่ชอบก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปว่า มันมาได้ยังไง